ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ city center ข้างนอกฝนตกนิดหน่อย แต่ว่า อากาศหนาว ก็เลยมีไอเล็กน้อยนะคะ จริงๆจุดมุ่งหมายของเราใกล้มากแต่ว่าเราต้อง ขับรถไปหาที่จอดรถ อ้าวเขาเลี้ยวไปไหนได้ เขาไปจอดที่
น่าจะเป็นเซตคี
เป็นสกี วันนี้เดี๋ยวจะแอบถ่ายคลิปในไพรมาร์คให้ดูนิดนึง เอาไว้เก็บเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง เคยเป็นร้านโปรด ของเธอ เดี๋ยวเราว่ากลับไปจะไปกินสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ๆ
แม่ไฟสว่างเชียว
อาจจะปิดแล้วก็ได้เธอ เขาอาจจะหลอกเธอ
มีคนเดินอยู่ข้างในอยู่เลย
เราจะ make it happen กันนะคะ
ไม่มีคิวด้วย
ฮะ มีเหรอ
ไม่มี
เขาไม่เหมือนไม่จำกัดคนเข้าช็อปแล้วปะ
ไอ้ ตีเส้นเลย เราข้ามเถื่อนๆกัน
โอเค พูดความรู้สึกของคนมาช็อปหน่อยฮะ
หนาวอ่ะ
หนาวจริง
โอ้ ขนาดมินิยังเตือนเลยว่าหนาวเนาะ
แต่หิมะไม่ตกเด้อ เดี๋ยวเข้าช็อปค่อยถ่ายให้ดูนะ เรามาถึงไพรมาร์คแล้ว พูดความรู้สึกหน่อย
หนาวอยู่เลย ก็ดีที่คนไม่เยอะ
มี Christmas jumper ด้วย
เออวันนี้เราไป ทำ survey มา
อุ้ย
Daily Post ถามว่าคุณเคยได้ Ugly Christmas Jumper หรือเปล่า
จริงเหรอ ทำไมเขาใช้คำว่า
เออ
ugly อ่ะ
ใช้คำว่า ugly เลย
อันนี้ไม่นุ่ม ทำไมมีคนไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ก็เป็นยกเว้นไง
ยกเว้นไรหน้าโคตร
ก็มีคนยกเว้นอยู่ แพ้กลิ่นหน้ากากอนามัย <laughs> นี่นี่
ไม่
นี่เหรอ
เธอไม่ให้เราซื้ออ่ะ เธอไม่ให้เราซื้ออ่ะ
กวางก็คิวเลยเนี่ย
อันเนี้ยน่ารักอ่ะ
โหนแข็งปึกเลยอะ เหมือนรองเท้าแตะธรรมดาเลยอะ
เหมือนเอาไว้ใส่ในครัวได้ปะ
อืม อันนี้เธอซื้อได้
ไหน เออแต่งี้ก็ดีนะคือมันไม่
นี่ซื้อเด็กใหม่ก็ได้นะ
ไม่พังอะ เธอไม่ให้เรา
Memory Foam ห้าปอนด์
ของก็
โอ้โหให้เราเป็นมินเนี่ยน
เหมือนฟูนาชิอ่ะสีอะ
นี่มินเนี่ยน อุ้ย
ตัวละสิบแปดปอนด์
เปิดนะเปิดแล้วรูดนะ
จริงก็โอเคนะ
เออสร้างสรรค์
เธอก็เอาไว้ใส่อยู่ห้องดูนุ่มดิ ถ่ายวิดีโอเลยค่ะเพราะว่ามัวแต่ตะลึงพึงเพลิด
เอาพาไปดูอันนี้ด้วย
ของนี่อยากได้อันนี้ มันเป็นกาแลน
ให้ดูสาหร่ายหางกระรอกด้วย
เป็นต้นคริสต์มาส
ที่ไว้ในตู้ปลาให้ปลาได้ฉลองคริสต์มาส
ตรงนี้เป็นมุมของ
อันนี้ก็คือ แบบ ไทยๆ
ใช่ก็จะนึกถึงสไตล์
low cost หนึ่งปอนด์ นึกถึงสำเพ็ง
หืม เฮ้ยน่ารักอ่ะเท่าไหร่ แต่อยากได้เป็นบ้านขนมผิง
เจ็ดปอนด์เท่านั้นเบามาก
จริง
มีกวางด้วยนะดูกวางด้วย
โอเค คุณคนนี้จริงๆเขา
เด็กก็นุ่มอยู่นะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
เป็นโฮดอไม่ได้ รู้เปล่าว่าตัวนี้ทำไมถึงเรียก nutcracker
ไม่รู้
เพราะว่าเป็น nutcracker จริงๆ
nutcracker แปลว่าอะไร
ก็คือเวลาเธอจะกินพวก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามปอนด์
โอ้โหแพงกว่า แพงกว่าร้านที่เราไปยืนเลือกตั้งนาน
คือเวลาเธอจะกินวอลนัทมันต้องกระเทาะเปลือกใช่ปะ
อืม
ปกติมันก็จะใช้ตัว nutcracker ที่เป็นครีมหนีบๆอะ แต่ว่า
ไม่นี่ดูคุ้มแล้วเนี่ย
มัน มีของ เยอรมันอ่ะเขาทำ nutcracker ที่เป็นตัวทหารแบบเนี้ยขึ้นมา แล้วมันก็จะใช้ปากเป็นตัวหนีบ
นี่ห้าปอนด์
เราซื้อถูกกว่านี้เนาะ
ไม่เราซื้อเท่านี้แหละหกเจ็ดปอนด์แต่ว่า
เหรอแต่สวยกว่าเนาะ อันที่เราซื้อ
คนละแบบ คนละสไตล์
เนี่ยเขาก็จะเอาถั่วมาไว้ตรงปากมันแล้วก็ กดเพื่อหนีบ
พูดจริงปะเนี่ย
เออแต่ว่า
อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่มีอ่ะ
อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้มันจะต้องเป็นแบบที่เขาออกแบบมาให้เป็น nutcracker จริงๆเนี่ย ก็คือเอาถั่วมาใช่ไหม ใส่เข้าไปตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็กรึ๊กพอถั่วแตกคือก็กินถั่ว
เธอถือแป๊บนึงได้ป่ะ เราอยากไปดูภาพเจ
อืม
นับขึ้นสีเทา อันนี้คัชชั่น แล้วโบลัมเนอร์มันก็ดูแพงแพงหรือควรซื้ออันนี้เพื่อความคุ้ม แต่ว่าก็กินสกปรกอะ
เธอต้องการคอนเทนต์แบบนี้อยู่ในกล้องจริงเหรอ?